กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ well be สุขภาพดีกำลังจะมานี่คือ Xray สุขภาพ The Battie นะครับ สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมมา Xray ในช่วงของบริเวณท้องน้อยครับ ลองกดลงไปรู้สึกว่าเจ็บหรือว่าปวดหน่วงๆหรือเปล่า หรือแม้แต่ตอนที่คุณผู้ชมปัสสาวะออกมาเนี่ยก็จะรู้สึกมีความเสียวแป๊บๆเกิดขึ้น ตรงนี้คุณผู้ชมอย่าพลาดนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้จะมา battle กันในโรคไส้เลื่อนครับ เราจะมารับฟังมุมมองความรู้ที่เกิดขึ้นกับโรคไส้เลื่อนในมุมของแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนนะครับ โดยเราจะเริ่มกันจากแพทย์แผนไทยกันก่อนครับ รายการ well be ได้รับเกียรติจากนายแพทย์แผนไทยคมสันทินกร ณ อยุธยาจะมาอธิบายในเรื่องนี้ให้เราได้ทราบกันครับ
พวกทำกิจกรรมยืนเดินเยอะๆพวกนักกีฬาวิ่ง พวก คิดถึงท่าวิ่งดิไส้เลื่อนนี่ผู้ชายถูกไหม หมอพูดไงหมอพูดตรงๆเลยนะเวลาวิ่งแล้ว ไอ้ตรงนั้นจะเป็นยังไงกระดองกระแดงกระดอง ไปเรื่อยๆเห็นไหม ถึงไปใส่กางเกงในสมมติใส่กางเกงในฟิตๆอ่ะ ไปล็อกมันไว้อ่ะ ไส้มันเป็นยังไง กระดึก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 ก็บอกแล้วว่าคนไทยเนี่ย เราไม่มี การออกกำลังกายแบบวิ่งฉันมีวิ่งอย่างเดียวอ่ะ วิ่งหนีวิ่ง วิ่งหนีลูกระเบิดเวลาสงครามอ่ะเราไว้วิ่งกันตอนนั้นเราไม่เคยมี กีฬาวิ่งกูไว้วิ่งหนีลูกระเบิดข้าศึกจะมาแล้วกูต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เราไม่ค่อยเป็นแต่คนอื่นนี่เป็นกันเยอะ ไส้เลื่อนมันเป็นกันทุกวัยด้วยนะ ถ้าเผื่อเด็กๆหรือวัยรุ่นเป็นมักจะเกิดความ ก็เราเรียกว่าพิการมาแต่กำเนิด คือมันมันมาของมันพร้อมกันเลยเนี่ย เอาก่อนเป็นไส้เลื่อนก่อนดีกว่า รู้ได้ไงมันมาแล้วหนึ่งเวลาฉี่แล้วมันขัดขัด มันปวดหน่วงที่ท้องน้อยเวลาจะปัสสาวะ ฉี่มามันก็ไม่พุ่ง ฉี่เสร็จปวดท้องฉี่อีกแล้ว โอกาสไส้เลื่อนหมด ถุงอัณฑะโต ถุงอัณฑะมันโตขึ้น เพราะว่าไส้มันเลื่อนลงมา <laughs> ถุงอัณฑะ นั่นก็ไส้เลื่อน เราก็จะไปบอกว่าอย่าไปทำอย่างนี้นะอย่าไปทำอย่างนี้อย่าไปออกกำลังกายมากอย่าไปโดดอะไรมันมากนะอย่างนั้นแหละ เราก็ให้ยาเข้ายาไปให้ให้ทำอะไรให้ลมมันเคลื่อนตัวให้ลมมันเคลื่อนตัวไปปิดมันไปดันกลับอ่ะ มันไปดันในที่มันรู้ว่าดันมันกลับอ่ะต้องใช้มือหมอทำ ดันมันกลับ ดันไส้เลื่อนกลับ คนเป็นไส้เลื่อนเขารู้บางคนดันกลับได้นะ แต่บางคนก็ดันไม่ได้
คุณผู้ชมครับในมุมของแพทย์แผนไทยได้อธิบายถึงสาเหตุไว้ว่าเกิดจากพฤติกรรม อย่างเช่นเรื่องของการเดิน การยืน การนั่ง หรือแม้แต่การวิ่งครับที่อาจจะเป็นลักษณะของผิดปกติ โดยเฉพาะผู้ที่วิ่งออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมออย่างนักกรีฑาเนี่ยจำเป็นอย่างมากที่ต้องคำนึงถึงเรื่องของโรคไส้เลื่อนนะครับเพราะว่าจะมีการกระเทือนไปยังผนังของท้อง แล้วก็เกิดการฉีกของผนังลำไส้ แล้วก็ทำให้ไส้เลื่อนลงมาได้ครับ วิธีการรักษาในมุมของแพทย์แผนไทยนั้นคุณหมอก็จะใช้ยาเป็นตัวดันลมครับไปเคลื่อนให้ผลักลำไส้ที่ไหลลงมาเนี่ยให้ดันกลับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งเดิม หรือว่าอีกวิธีหนึ่งครับก็จะใช้มือผลักลำไส้ให้กลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมได้ แต่คุณหมอก็แนะนำนะครับให้ผู้ที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นไส้เลื่อนเนี่ยให้ปรับพฤติกรรมเป็นอันดับแรกก่อนนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่คุณหมอได้แนะนำนั้นอย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้นะครับเราจะไปฟังมุมมองของแพทย์จีนกันบ้างครับรายการเวลบีได้รับเกียรติจากแพทย์จีนเภสัชกรกฤษดารัตติพิชัยจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของไส้เลื่อนให้เราได้ทราบกันครับ
ไส้เลื่อนแผนจีนเขาเรียกว่าซานชีคือโรคนี้คือมันเกิดจากการที่ ผนังตรงช่วงบริเวณหน้าท้องของเราเนี่ยคือมันเกิดมีรูรั่วขึ้นมามันก็เลยทำให้อวัยวะภายในหรือว่าลำไส้เนี่ยก็คือไหลตกลงไปตามท่อนี้ในมุมมองตรงนี้นะฮะแพทย์แผนจีนคือมันก็จะมีกรณีที่เกิดขึ้นก็คือ โดยส่วนใหญ่หลักหลักๆแล้วเนี่ยคือแพทย์แผนจีนมองว่าเกิดจากการที่ชี่เนี่ยมีการพร่องตัวลงไปมันก็เลยทำให้อวัยวะภายในเนี่ยมันตกลงมานะครับผมนะซึ่งไอสาเหตุการเกิดเนี่ย คือหนึ่งส่วนใหญ่แล้วคือ เกิดจากผนังกล้ามเนื้อหน้าท้องตรงนี้คือมันหย่อนตัวลง อย่างเช่นผู้สูงอายุ อายุเพิ่มมากขึ้นลักษณะการทำงานของกล้ามเนื้อพวกนี้คือก็ลดลง ประเด็นที่สองก็คือ อาจจะได้รับแรงดันตรงบริเวณหน้าท้องเนี่ยคือเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นมีอาการไอ หรือว่ามีการท้องผูกต้องเบ่งอุจจาระอ่าประมาณนี้ก็คือพอเกิดแรงดันขึ้นมานะฮะ คือลักษณะอาการของคนที่เป็นไส้เลื่อนเนี่ยนะครับผมเนาะก็คือมีความรู้สึกคือปวดหน่วงๆตรงบริเวณหน้าท้อง ช่วงบริเวณท้องน้อยรู้สึกเหมือนมีอะไรผุโผล่ได้อยู่ตรงช่วงบริเวณนี้หรือว่าบางครั้งเองเนี่ยคืออาจจะมีอาการความรู้สึกว่ากดเจ็บเกิดขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะสัมผัสคำได้ก้อนตรงช่วงบริเวณ ตรงช่วงบริเวณหน้าท้องตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคือโรคไส้เลื่อนเนี่ยคือเป็นได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดอายุหรือว่าเพศชายเพศหญิงเพียงแต่ว่าเพศชายเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์โอกาสหรือมีความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มมากกว่าประเด็นที่สองคือการใส่กางเกงในหรือไม่ใส่กางเกงในก็ไม่เกี่ยวอีกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือมันเกิดจากการที่ไอ้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยคือมันหย่อนตัวเองมีรอยรั่วของมันเอง ทีนี้ในแง่มุมของ แพทย์แผนจีนเนี่ยในลักษณะนี้เขาจะเรียกว่าอาการว่ามีอาการของ จงชี่ก็คือจงชี่ก็คือพลังงานที่อยู่ในส่วนกลางของร่างกายก็คือเป็นชี่ชนิดหนึ่งเนี่ยเกิดมีการทรุดตัวลงไปมันก็เลยทำให้เกิดโรคนี้ทีนี้ตำรับยาที่ใช้ในการรักษาก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะใช้ปุจงอี้ชี่ทางก็คือตัวนี้เป็นยาลักษณะของยาบำรุงในขณะเดียวกันก็คือใช้ยกหยางชี่ ใช้ยกพลังงานหยางเพื่อให้หยางเนี่ยมันลอยตัวขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดึงพวกลำไส้พวกนี้คือกลับคืนขึ้นมาสู่ด้านบน
คุณผู้ชมจะเห็นว่าในมุมของแพทย์แผนจีนนั้นได้แบ่งเรื่องของการอธิบายถึงสาเหตุของโรคไส้เลื่อนไว้เป็นสามสาเหตุหลักด้วยกันนะครับหนึ่งเลยก็คือเกิดจากการพร่องตัวของชี่ทำให้อวัยวะภายในนั้นตกลงมา แล้วก็สองเกิดจากการที่ผนังหน้าท้องมีรูรั่วครับทำให้อวัยวะภายในลำไส้นั้นไหลตกลงมาได้ ส่วนใหญ่นั้นเกิดจากการเหี่ยวหรือว่าหย่อนตัวของผนังหน้าท้อง ซึ่งจะพบในกลุ่มของผู้สูงอายุครับโดยในมุมของการรักษาของแพทย์แผนจีนนั้นเขาจะใช้ตำรับยานะครับเป็นตำรับยาปูจงอีซี่ครับซึ่งเป็นยาที่ใช้ยกพลังหยางเพื่อให้พลังหยางนั้นลอยตัวดันกลับในเรื่องของลำไส้ให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมได้ครับ นี่คือสิ่งที่เราหยิบมาฝากกันคุณผู้ชมพิจารณาข้อมูลแล้ว battle กันเองนะครับสำหรับเรื่องของโรคไส้เลื่อนที่เราหยิบมาฝากกันในสัปดาห์นี้และหากคุณผู้ชมมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพอยากจะร่วมแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมได้ตัวของผู้ชมเองนั้นสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับทีมงานรายการ well be ได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เอส ที วี บอดี้ แอนด์ มายด์ นะครับรวมถึงการติดตามรับชมรายการย้อนหลังและติดตามบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพคุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ธรรมภิวัฒน์ ดอท คอม ครับหมดเวลาลงแล้วผมการจมิตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ